นมาโนอีอะคาเดมี่ตรงนี้คลองประดุงกรุงเกษมต้นเรืองเอ่อรัวเอ่อรวงผึ้งต้นไม้ราชการประจำที่สิบอยู่ตรงนั้นที่ออกดอกสวยมากหาดูยากมากเวลาออกดอกนะฮะนี่ค่ะมาโนอีอะคาเดมี่ตรงไปก็จะเป็นนางเลิ้งจำได้ไหมอันนี้เทเวศสี่แยกเลี้ยวซ้ายก็เป็น Lost in Bangkok ไงเมื่อกี้เรามาจากข้าวซอยสุภาพอร่อยมากเรามาเติมเต็มเมื่อวานมาแล้วทุกคนมาโนอีทำเสียงตกใจนะฮะมาอีกเพราะความอร่อยจ้ะชานมที่แบบสุขภาพเขาไม่ใส่น้ำตาลที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพไปทุกคนดูสิมีกระตงกระต่ายทุกคนมาโนอีอืมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในทุกคนเดี๋ยวเราบอกทำเลก่อนเนาะเนี่ยกสิกรไทยเทเวศจ้ะทุกคนกสิกรไทยสาขาเทเวศถ้าเกิดไปทางสาขาบางลำพูอีตรงนั้นมันจะมีเนื้อจระเข้เมื่อคืนเราไปถ่ายเนื้อไปกินจระเข้มาจ้ะทุกคนจระเข้บาร์บีคิวทุกคนมาโนอีอะคาเดมี่จ้ะทุกคนอุ๊ยตายแล้วมีคนด้วยเราพูดเสียงดังไม่ได้ทำยังไงอ่ะทุกคนอุตส่าห์มาในช่วงที่คนไม่เยอะนะฮะเราจะพูดเสียงดังเสียงสองไม่ได้ทุกคนนี่ดูสิอันนี้คือแสดงถึงความเป็นมงคลมีน้ำใจไมตรีกับผู้หญิงนะฮะหญิงทงหญิงทองทุกคนนี่ฮะเลิศมากเลยมีคนนั่งอยู่ด้วยเราจะทำยังไงดีทุกคนจ๋าอ้ายตายแล้วเราพูดเสียงดังไม่ได้อ่ะงั้นเราเข้าไปแบบเรียบร้อยดีกว่าเนาะโอเคเข้าไปค่ะทุกคนครับเนี่ยเข้ามาก็เย็นเลยทุกคน
มีทักษะจากเรา
นะฮะนี่ค่ะทุกคนอ๋อที่มานี่ฮะไปมาหน่อยนะฮะมาโนอินะฮะทุกคน
ติดคอร์สเนี่ยน้อยมากไม่แน่ใจว่าพี่ติด
นี่ฮะเราชอบต้นมิกกี้เมาส์มากเลยทุกคนมิกกี้เมาส์ซึ่งมีอยู่ในร้านแห่งนี้ทุกคนนะฮะนี่ค่ะมันเป็นสถาบันเนาะอบรมสอนนะฮะนี่ฮะดูเมนูไหมไปดูเมนูกันเนาะนี่ฮะ
แล้วก็มาหากำไรเฉลี่ยต่อแก้วอยู่ที่สิบเจ็ดบาทยี่สิบแก้วรายได้ยี่สิบแก้วทุกวันก็คือขาดทุนจากห้าร้อยเก้าสิบบาทครับแค่ยี่สิบเอ็ดก็คือกำไรในเรื่องของระยะเวลาคืนทุนถ้าสมมติว่าเป็นร้านข้าวเกรียบปักหมุดสมมติว่าสมมติว่าวันหนึ่งเรา มีตู้เย็นไหมมีตู้เย็น แล้วผู้หญิงได้ไปเบียร์ประมาณห้าทุ่มห้าหมื่นอันนี้เบียร์ไม่รวมนะห้าอ่าสมมติว่าผมถ้าห้าหมื่นก็ตกแต่งห้าแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมอย่างเงี้ยสักสองหมื่นไว้ให้ในกรณีไม่มีตู้เย็น
อ่ะมีซาลาเปาด้วยทุกคน
ต่อวันมี เดือนละเจ็ดหมื่นสอง นะครับรายจ่ายมีอะไรบ้างรายจ่ายก็จะมีค่าน้ำค่าไฟสามพัน ค่าวัตถุดิบแปดสิบแก้วใช่ไหมครับ ค่าขนส่งเดินทางสี่ร้อยบาทค่าวัตถุดิบก็ประมาณสิบแก้ว กำไรสิบเจ็ด เงินลงทุนเริ่มต้นแสนห้า รายรับลบรายจ่ายคือกำไรเดือนละสามหมื่นห้า
นี่ทุกคนใครสนใจลงทุนนะฮะจะเป็นเซต
ได้ ก็ประมาณ
A
ร้อยร้อยยี่สิบ
เซต B
เงินได้ที่ ก็
เซต C ทุกคนแล้วก็
ลงทุนใน
แบบผสมพิเศษนะ
ก็กำไรเดือนละ แต่เก็บ
ระหว่างเซต B แล้วก็
ไปก็อันนี้คือ
ได้เครื่อง พี โอเอส
วัตถุดิบเรียบร้อยอย่างที่เห็นว่า
ประมาณนี้
เราคำนวณได้ภาพรวมจริงๆไม่ได้บอกว่า
ใครสนใจซื้อแฟรนไช
เก็บเจ็ดแปดแก้ว
ส์ประมาณนี้นะฮะ
เพิ่ม
นี่จ้า
สิบวันคือ
นี่ไงทุกคนคลองผดุงกรุงเกษมเทเวศสี่แยกเดินมาจากแบงคเอ่อ Lost in Bangkok ไม่ไกล เมื่อกี้เราไปกินข้าวซอยมาใช่ไหมสุภาพข้าวซอยก็แถวนี้ย่านของกินเยอะมาก แต่ที่สำคัญคือเราตามหามาโนอิมาหน่อยมาหน่อย นี่คือเป็นคล้ายๆเป็นสำนักงานใหญ่ของนี่เลย Academy มีการ train ด้วยนะใครสนใจแบบว่าเออสุขภาพเนาะอร่อยแบบสุขภาพ น้อง นี่พี่ถามอะไรหน่อยสิโอ้นี่จ้ะเจอน้องเขานะฮะเพราะว่าเมื่อวานเราติดใจไงเรากินแล้วเรารู้สึกถึงความเป็นสุขภาพ
ครับ
แล้วก็ที่นี่เน้นสุขภาพไม่หวานที่ทำร้ายร่างกายเนาะ
ใช่ครับผม
กาแฟก็มาจากพวกเกษตรชุมชนประมาณนี้ในบอกจุดแข็งของที่นี่ร้านที่นี่ทำไมไม่เหมือนที่อื่น ถึงได้แบบพี่ต้องทำให้พี่ได้กลับมาอีกเนี่ยดูสิมาโนอิมาหน่อยเนี่ยเพราะว่าแถวนี้มันของกินเยอะจริงๆนะบางลงพงลำพูเทเวศสารพัดสารเพแต่ว่าร้าน คาเฟ่ที่เป็นแบบใส่ใจสุขภาพอ่ะบางทีแข่งกันหวานแข่งกันอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยพี่ชอบมาก มันมันไม่หวานจน
ใช่ครับเพราะว่า
เจ็บคอแล้วก็ทำร้ายโอ
เราเรา เราไม่ได้ใช้น้ำน้ำเชื่อมเคมีไม่ใช้น้ำอุตสาหกรรมแล้วก็สูตรที่เราใช้ไม่มีไขมันทรานด้วย
้ เออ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  เออเออสุขภาพเห็นไหมแล้วก็มีท็อปปุ้งท็อปปิ้ง
แคลอรี่น้อยด้วยครับ
อ๋อ
เออน้อยกว่าทั่วไปด้วย
อันเนี้ยชอบตรงนี้แล้วพี่เป็นคนบอกตรงๆนะนี่ไม่ใช่ว่ามาอวดอะไรนะนี่ชอบจริงๆไม่หวานแบบจนแบบรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเรากำลังกินยาพิษเข้าไปหวานอร่อยแต่มันเป็นพิษแต่ว่าอันนี้ดูเมนูสิ
แต่ว่าราคาเริ่มต้นแค่ยี่สิบห้าบาท
เออก็มันก็ไม่แพงอยู่แล้วและคุณภาพเสริมด้วยไม่ได้กินแล้วไม่ทำร้ายดูสิเมนูเยอะมากเมนูไหนไฮไลท์ที่เป็นเอ่อที่เป็น signature นมไต้หวัน
ก็จะเป็น signature เลยครับชานมที่บอกว่าไม่มีไขมันทรานทุกตัวไม่มีไขมันทรานครับแล้วก็ไม่ได้ใช้
ทุกตัวเออเออ
high fructose corn syrup ด้วยไม่ได้ใช้น้ำเชื่อมเคมีตัวนี้ก็จะเป็นถ้าอยากได้สุขภาพเลยก็คือตัวนี้เลย
อ่า แล้วก็ท็อปปิ้งมีแบบไหนบ้างเป็นแบบเห็นว่ามีเป็น
ครับ
ว่านหางจระเข้นอกจากนอกจากไข่มุก
ใช่ก็ว่านหางจระเข้จริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแล้วก็ไข่
ไข่มุกหนึบหนึบนะพี่กินเมื่อวานเนาะ
ก็วิปครีมด้วยครับสูตรไม่มีไขมันทรานด้วย
แล้ว เออวิปครีมไม่มีไขมันทรานเห็นไหมลูกค้าก็จะเข้าตลอดทุกคนอันเนี้ยถ้าเกิดใครอ่ะพูดไปถึงแบบ อ๋อ เป็นการเหมือน academy สอนด้วยใช่ไหม train อะไรอันนี้ดีมากเพราะพี่เคยไปร้านอะไรนะที่เขาเป็นอ๋อไปกินชาบูอ่ะมันเป็นชาบูแลบตรงแถว
ใช่ครับ อ๋อ
เกษตรอ่ะเขาก็จะแต่งตัวเป็นเหมือนแลบอะไรทดลองอาหารสุขภาพให้คนกินแต่เป็นแนวชาบูแต่นี้เป็นแนวชานมไข่มุกซึ่งพี่แบบประทับใจมากเลยแล้วมีการระดับความหวานด้วยเนาะ
ใช่ครับมีความ
อ่าเนี่ยน้องก็น่ารักดูหน้าตาน้องก็ดีด้วยนะอ่า
ขอบคุณครับ
มาร้านนี้คาเฟ่หน้าตาดีแล้วก็น้องๆทุกคนนี่เมื่อกี้แอบเข้าไปก่อนแล้วผู้หญิงก็หน้าตาจุ้มยิ้มจิ้มลิ้มละไมนี่ค่ะอ๋อมีการบอกความหวานความอะไรอุ้ยตายแล้วนี่หวานตั้งร้อยห้าสิบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีคนแต่ไม่เป็นอันตรายกับสุขภาพใช่ไหมล่ะอ่า
ใช่ ใช่ครับเผาผลาญได้
อ่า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 อันนี้เป็นแนวแบบโซดาพวกแอปเปิลโซดาสับปะรดโซดานมสด
นมสดก็เป็นนมที่ไม่มีไขมันทรานส์ด้วย
อ่าอันนี้ต้องย้ำไม่มีไขมันทรานส์อันนี้เป็นจุดแข็งไงเพราะบางที
ใช่ ชาเขียวชาไทยก็ใช้พรีเมียมเลยครับ
ชาเขียวชาไทยพรีเมียมโกโก้พรีเมียม
ใช่ไม่มีไม่มีอบด้วยมะลิโกโก้ก็พรีเมียมครับ
ไม่มีอบไม่มี ปรุงแต่งให้มันเป็นรสอื่นที่แบบ จุดขายอย่างอื่นไปจนลืมสุขภาพเนาะ
ใช่ โกโก้นี่ยอดขายอันดับสองของแบรนด์ครับ
เลิศมากเลยเนี่ยเราเห็นแบบเนี้ยแล้วพี่ไปสะดุดตรงคำว่าแบบกาแฟชุมชนแล้วก็ใส่ใจสุขภาพพี่รู้สึกแบบประทับใจมากพี่เพราะว่าช่องของพี่เป็นช่องเล็กๆก็จริงเราก็เติบโตไปเรื่อยๆเพราะว่าเนี่ยบอกต่อสิ่งดีๆให้กับคน
ขอบคุณครับ
ที่อยู่ในช่องเราไปเรื่อยๆยังไงพี่ฝากมาโนอิบอกต่อ
ครับ
มีกี่สาขาแล้วตอนนี้ร้อยกว่ากี่สาขา
ร้อยสามสิบแล้วครับ
อ่าใครสนใจนะนอกจากจะเป็นผู้บริโภคที่แสนดีเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าที่ดีเนาะอ่าใส่ใจสุขภาพต่อกันอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาร่วมธุรกิจอันนี้บอกต่อได้เพราะว่า
สอบถามได้ พูดคุยปรึกษาได้ครับไม่เป็นไร
ปรึกษาได้เพราะที่นี่เป็น academy อ่ะอ่าเป็นมาโนอิมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยนะฮะ
ใช่
เลิศมากเลยพี่ชอบเพราะว่าเนี่ยพี่ถึงพยายามบอกนะโยงใหญ่ตั้งแต่ที่พักที่พี่มาก็เลิศฝรั่งเยอะนักท่องเที่ยวตรงข้ามก็ไปสะพานพระรามแปดเมื่อวานพี่ไปกินเนื้อจระเข้มาด้วยแหละแล้วกิน
อ๋อ
กินชาที่ซื้อจากที่นี่ไปตรงตรงข้าวสารนะจากร้านมาโนอิก็ไปไม่ไกลไป
ครับ ใช่
อ๋อข้าวซอยสุภาพก็อยู่เยื้องๆกับที่พักมานี่ก็มามาทานสุขภาพแล้วก็
นิดเดียว
หมดห่วงเนาะ
ใช่
เรื่องที่จะเสพอะไรเข้าไปแล้วแบบว่าอืมบั้นปลายแล้วลูกค้าหายไปทีละคนเพราะว่าเป็นเบาหวานก็ไม่ได้นะเธอถูกไหมแต่ที่นี่คือสุขภาพไงเพราะบางที่เขาบอกเอ้าขายขายไปขายดีแต่ทำไมลูกค้าเริ่มหายไปเพราะว่า ไป เบาหวานซะแล้วประมาณอย่างเงี้ยแต่ที่นี่หวานแบบสุขภาพไม่มีไขมันทรานเลิศอันนี้เลิศอันนี้เป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโลโก้เหรอก็เป็น
ใช่เป็นน้องกระต่าย น้องกระต่ายเป็นโลโก้น้องกระต่าย
เป็นมาสคอตใช่ไหมอ่า ฝากด้วยทุกคนเราชอบย้ำอีกทีหนึ่งนี่คลองผดุงกรุงเกษมตลาดเทเวศอยู่ตรงนู้นตรงนี้สี่แยกเทเวศเลี้ยวไปก็จะไปบางลำพูเลี้ยวขวาไปก็เป็นท่าวาสุกีหอสมุดแห่งชาติตรงนี้ข้ามฝั่งไปก็จะมีต้นรวงผึ้งซึ่งเป็นต้นไม้ของรัชกาลที่สิบอ่ะนานๆเราไม่ได้เห็นแบบดอกมันเลยนะแต่ที่เนี่ยจะออกดอกเก่งมากหนูจะหนูเคยเห็นไหมเนี่ยข้ามฝั่งไปตรงเนี้ยออกดอกเก่งมากซึ่งหายากมากเลยดอกรวงผึ้งเนี่ยปกติเขาจะบานช่วงกรกฎาแต่นี่บานเก่งมากเลยสวยมีกลิ่นหอมไม่แน่นะมาโนอิอาจจะไปเอาชารวงผึ้งมันมีกลิ่นกลุ่นๆหอมเหมือนเก๊กฮวยอยู่นะพี่
บ่อยครับ ดี ดีครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยลองไปดูสิมันร่วงเนี่ยต้นเนี่ยเนี่ยตรงนี้เองทุกคนเพราะตรงนี้เป็นแยกเออเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ยครุสภา ตรงนี้แยกคุรุสภาตรงไปก็จะเป็นนางเลิ้งนะฮะอ่ะลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะโพสต์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะรับ take away กลับไปกินที่โรงแรมเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะย้ายไปจากโรงแรมนี้จะย้ายไปแถวเออเขาเรียกว่าตรงนั้นเรียกแถวจุฬาพี่จะไปสอนออนไลน์แถวนั้นแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นอีกสองคืนไปไปทำสอนออนไลน์ทำหลักสูตรแล้วก็เดี๋ยวจะเอาชามาโนอิเนี่ยไปนั่งไปนั่งกินนั่งแบบว่าปลื้มกับสุขภาพและที่สำคัญคือจะบอกว่าไงนะ ที่ย้ายที่อยู่ตอนนี้เหมือนกับแบบเนี้ย ไปหาสิ่งดีๆมาร้านไหนอร่อยมีใส่ใจต่อสุขภาพนะฮะใครจะมองว่าตอนนี้เหมือนผีตองเหลืองไงฮะสองคืนย้ายที่ทีหนึ่งนะฮะ ป้าก็หัวเราะ <laughs> โอเคประทับใจตรงไหนรู้ป่ะร้านเนี้ยใส่ใจเรื่องสุขภาพและน้องเขาบริการดีมากอยากให้ทุกคนมาสัมผัสและนี่คือเป็นสาขาใหญ่เนาะ
ได้
สาขาใหญ่เออเออนั่นแหละอันนี้ดูนี้ก็มีส่วนดีวงดีวอร์ดดีถงดีแท็กส่วนลดนะฮะและที่สำคัญคือมีโปรอะไรก็ว่ากันไปเปิดทุกวันเจ็ดโมงแปดโมงเสาร์อาทิตย์แปดโมงปิดจนถึงทุ่มสองทุ่มหกโมงเนี่ยพี่ชอบตรงนี้ด้วยน้องหนู
สาขาหลัก ครับผม
หญิงมีครรภ์สูงวัยจะรับฟรี ทุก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 วันที่หนึ่งหวยออกกับสิบหกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เลิศมากนะฮะทุกคนอันนี้ถือว่าน่ารักมากค่ะ
แล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆครับผม
เนี่ยเนี่ย มีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆ
ทั้งปีเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวฝากน้องช่วยแชร์ช่องพี่คลิปนี้ด้วยนะเพราะว่ามีหนึ่งร้อยสามสิบสาขาบอกกันให้ทั่วเลยนะฮะว่ามาโนอิอยู่ตรงนี้แชร์กันไปว่าช่วยตามคลิปนี้เข้าไปดูพี่ว่าจะต้องภูมิใจอ่ะเพราะว่าพี่เองบางทีเข้าไปคนเข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับมีช่องของพวกเราไงช่องของพวกเราที่เอาสิ่งดีๆมาอย่างที่เดี๋ยวย้ายพี่ย้ายไปอีกที่หนึ่งก็จะดูซิว่าเอ๊ะจะเอาอะไรมาที่ไหนอร่อยประมาณอย่างเงี้ยฮะเนี่ยให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดีนี่นี่ทุกคนมาโนอินะทุกคนนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งคลองผดุงกรุงเกษมเทเวศนะฮะทุกคนไปนางเลิ้งอีกหน่อยตลาดนางเลิ้งตรงนั้นนะสวนสาธารณะนางเลิ้งที่จะเปิดเนี่ยพอสร้างสวนเสร็จจะสวยมากมาที่นี่ไม่ไกลเลยทุกคนเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรเก้าซึ่งสวยงามมากเขากำลังทำกันอยู่เนี่ยไม่ไกลตรงนี้ฮะเดินไปยังได้เลยแล้วก็มาพักที่มาโนอิตรงนี้ชานชาเย็นแล้วก็ไปเที่ยวกินตลงตลาดเทเวศตรงนี้ทะลุไปถึงข้าวสารเลยนะฮะเลิศมากทำเลทองมากเลยลูกยินดีด้วยให้กำลังใจและบอกต่อสิ่งดีๆให้กันนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเมมเต็มจากทุกคนนะฮะเราไว้โพสต์กันแล้วต่อ
ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อี พี ต่อๆไปนะครับ